คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม การกระทำ คำพูด ต่างๆ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ สิ่งที่เห็นในคลิปเป็นแค่การแสดง ไม่ควรลอกเลียนแบบ
ชอบส่วนไหนในร่างกายของพี่ปานคะ ก็ เอ่อ วันนี้เราจะสวัสดีกับท่านผู้ชมอย่างงามๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมมาอยู่กับเรา ช่องใหม่นะครับ ชื่อช่องว่า น๊อตน้อย ChanneL
กับ
ช่องเดิม
อะไร
เราก็ วันนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ เราจะมาทำ Q and A อี พี ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วครับ ช่างมัน อี พี เนี่ย ก็คือวันนี้นะครับเราจะมาทำ Q and A นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ทำ Q and A กันนานมากๆ ก็เลยตัดสินใจโพสต์ลงไปในชุมชนครับ ว่าทุกคนอยากถามอะไรก็ถามกันมาใน Q and A ได้เลยนะครับ
ถามอะไรวะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่ะก็ถามอะไรก็ได้ที่อยากจะถามก็คือเราห่างหายไปนะ
อ๋อโอเคจัดไป
ก็คือเราจะเอา ยี่สิบ คำถามแรกนะครับ ที่ขึ้นมานะครับ เวลาเลื่อนลงไปเนี่ย ยี่สิบ คำถามแรกก็หรือว่าเป็นคำถามยอดนิยมหรือว่าแบบที่คน top like อ่ะทุกคนไลค์เยอะที่สุดนะครับ ก็จะเอา ยี่สิบ คำถามนั้นมาตอบนะครับ จะตอบตรงนะครับ ไม่มีกดข้ามเลยนะครับผมก็อาจจะเป็นคำถามที่เคยถามมาแล้ว หรือว่าคำถามที่เคยตอบมาแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับผม ซึ่ง Q and A ที่ผ่านมาเราก็จำคำถามที่โดนถามมาไม่ได้เลยเนาะ
เยอะเขาจำได้
ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าคนถามใน Q and A มามีทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ คนถามใน Q and A
นี่นี่นะคะ
เอาของเขา
อ่ะของเธอก็เอาของเธอ
ตอนนี้นะครับ คนถามมาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย คำถามด้วยกันเลยนะครับผมเราจะมาเริ่มกันที่คำถาม เริ่มกันที่คำถามแรกเลยไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งแอบอ่านดิ
<laughs> ไม่เกินโรงงานอะไร
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะกดไปที่ความคิดเห็นยอดนิยมนะครับ ความคิดเห็นยอดนิยมก็คือความคิดเห็นที่คนกดไลค์เยอะที่สุดเลยนะครับผมเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับยอดไลค์ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดไลค์นะครับผม
ก็
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่านดิอ่านดิ
อยากให้เล่าตอนจีบกัน ใครจีบใครก่อนและประทับใจอะไรของกันและกันคะ
คำถามนี้ก็เคยถามกันบ่อยมากๆนะครับ ความจริงนะครับ ผมจะทำคลิปอยู่แล้ว
ตอบไม่ดีนะตอบไม่ดีนะ
อะไร
ตอบไม่ดีอันเนี้ย
ผมจะทำคลิปเล่าตั้งแต่เราจีบกันจนมาถึงวันแต่งนะครับ แต่อันนี้จะเล่าคร่าวๆก่อนว่าเขาเรียกว่าไง เราจีบกันได้ยังไง ก็คือเอาง่ายๆนะครับ เราตอนจีบกันใครจีบใครก่อนเราประทับใจอะไร เหมือนเคยตอบไปหมดแล้วแต่ช่างเถอะเดี๋ยวจะตอบอีกรอบนึงก็คือน็อตจีบปันก่อนนั่นเองนะครับ
ใช่ตัวเองจีบเขาก่อนเขาสวย
อยากใครจีบใครก่อนน็อตจีบครับผมเล่าก็คือจีบกันในเฟซครับผมแค่นั้นแหละแล้วก็เราประทับใจอะไรในตัวของกันและกันเธอประทับอะไรในของเราเอ้ยเธอประทับใจอะไรกับเรา
ฮะ
เธอประทับใจอะไรในตัวของเรา
ประทับใจ <laughs> กูเขิน <laughs> ให้บอกความจริงปะ
เออ
ประทับใจใช่ปะทุกคนคือ
พูด
ไม่พูด
เร็วๆ
ไม่พูด
พูด
ทำไม
พูดดี
ไม่พูด
ต้องพูด
ประทับใจตัวเองประทับใจอะไรเขาก่อนล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ตอบมาเร็วๆ
ไม่
อย่าดึงเวลา
ไม่ได้ดึงตัวเองนั่นแหละ
เร็วๆอย่าดึงเกมดิ
ไม่ ไม่ได้ดึงเกมไม่กูเขิน
ตอบมา ตอบ
เขิน
ตอบเลย
ไม่ได้ประทับใจอะไร
เอาดีๆ
จริงๆ
กระซิบมา เอาตอบมา
ฮะ
ตอบ
ประทับใจตรงที่ว่าอะไรดีอะ
อะไรดีมันไม่ใช่
เออประทับใจตรงที่ว่าน็อตหน้าตาดีน่ารักหล่อดีอะไรอย่างเงี้ย
ตาผมบ้างล่ะครับ
เขินนะไอ้กว่า
ตาผมนะครับผมประทับใจอะไรในตัวของฟ้าเอ้ยอะไรมุกมุกมุก
เดี๋ยวเดี๋ยวมุกแน่
มุกเออผมประทับใจในตัวของปานะครับก็คือ ไม่มีครับก็แค่จีบเล่นๆคิดว่าแบบผ่านๆอะไรอะไรคุณเลือกจริง
เออ นี่ก็อย่างนี้เหรอกูไม่ทำคลิปต่อแล้วนะ
เออ ล้อเล่นล้อเล่น
อุ้ยตรงนี้ลอกเลยตัว
ก็ประทับใจนะครับปาเป็นคนคุยสนุกดีนะครับผมมันผ่านไปคำถามเนี้ย คำถามแรก
ไม่ ทุกคนมันลำเอียงเว้ย
พอแล้วเปลี่ยนคำถาม
ไม่เอาตอบมา
เปลี่ยนคำถาม
ตอบ
โอ้นี่โพสในชุมชนไปตั้งสามวันแล้วเพิ่งเพิ่งมาทำ
เปลี่ยนเรื่องนะมึงอะ
โพสลงไปตั้งสามวันแล้วเพิ่งมาทำอ่ะ
กูไม่น่าตอบเลย
อ่ะคำถามต่อไปนะครับโอ้คำถามเยอะมาก อ่า Q and A พี่ปานสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ ช่วยบอกครีมครีมที่พี่ปานใช้มาอ๋อครีม
ครีมเหรอ
นึกว่าชื่อช่วยบอกครีมที่พี่ปานใช้มาหน่อยค่ะ
หนักเอาเอาตามนี้เลยนะพี่ปาน
สูงเท่าไหร่
หนักเท่าไหร่ก็ออกพี่ปานสูงเท่าไหร่สูงประมาณร้อยห้าสิบประมาณนี้ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นแหละ
ไม่ต้องมาสิบเอ็ดหรอกไม่ต้องมาสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดหรอก
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเอ็ด
ก็บอกเขาห้าสิบเอ็ดห้าสิบก็พอแล้วไม่ต้อง
เออเออเออเพื่อไปแหละเขาถามกูปะ
หนักแล้วหนักเท่าไหร่นะ
เขาถามกูไม่ต้อง รำคาญวะ
<laughs> หนักหนักเท่าไหร่ครับ
หนักสามสิบ เก้านะคะ
อื
แล้วก็ช่วยบอกครีมที่พี่ปานใช้มาหน่อย
ม คีครีมอีกแล้วครีม
ครีม
อ่าครีม
ครีมใช่ไหมครีมอะไรอะครีมทาหน้าครีมทาผิวครีมอะไร
ก็ครีมมันใช้มาทั้งหมดเลยครีมอะไรมั่ง
โหเยอะเลยค่ะทุกคนครีมอะ
แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้ครีมอะไรเลย ก็ครีมที่ทาผิวอะเอาง่ายๆครีมที่มันบำรุงอะ
ครีมทาผิวใช่ป่ะเป็นครีมของเขาเรียกว่าอะไรวะลืมอะ ลืมจริงๆใช้เยอะอะใช้ผสมใช้เยอะ
เออใช้เยอะรอมันเปิดคลิปอธิบายนะครับ
เออ เนาะเดี๋ยวค่อยมาบอกกันนะว่าใช้อะไร
คำถามต่อไปคำถามที่สามนะครับ Q and A หนึ่งถ้าพี่น็อตไปมีผู้หญิงคนอื่นพี่ปานจะรู้สึกยังไงคะสอง ถ้าพี่น็อตกับพี่ปานมีลูกอยากได้เอาตอบทีละคำถามดีกว่าเนาะ ไปมีคนอื่นพี่ปานจะรู้สึกยังไงถ้าเขาไปมีคนอื่นอ่ะ
มีคนอื่นใช่ไหม ก็ ก่อนอื่นเลยใช่ปะก็คือไม่ต้องถามแล้วผู้หญิงทุกคนก็ต้องเลิกอ่ะ
เลิกเลยเหรอไม่แบบไม่ฟังคำอธิบายเลยเหรอ
เออ ไม่ฟังค่ะเขาเขาถามว่า
เมื่อกี้มันจะเป็นการเข้าใจผิด
ถ้าพี่น็อตไปมีผู้หญิงคนอื่นเว้ยไม่ใช่คิดว่าเข้าใจผิดคือไปมีคนอื่นก็จะ
อ่ะได้ได้ได้ อ่ะเลิกเลิกเออกูเลิกกูเลิก
ถามว่ารู้สึกไงใช่ไหมไม่รู้สึกอะไรเลิกเลยจบ
เออเดี๋ยวทะเลาะกันเปลี่ยนคำถาม ถ้าพี่น็อตกับพี่ปานมีลูกอยากได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายคะ อยากอยากอยากได้ลูกผู้ชายครับ จะตั้งชื่อว่าน้องน้ำหนาว
อือหือไม่ได้เข้ากันเลยอะ
ไม่เอาไม่รู้จำไว้ลูกคนแรกจะชื่อน้ำหนาว
ไม่
คำถามต่อไปครับพี่น็อตกับพี่ปานอยู่จังหวัดคะ อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมแต่ตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนจังหวัดกำแพงเพชรโดยแท้จริง
จังหวัดอะไรนั่นแหละ
ตัวเองเป็นคนจังหวัดอะไรบ้าง
ฉะเชิงเทรา
พูดกับกล้องดิ
ฉะเชิงเทรา
พูดให้ชัด
เฮ้ยก็พูดไม่ชัดพูดจังหวัดเกิดไม่ใช่ฉะเชิงเทราเซา
ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทราเออ
ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา
คำถามต่อไปนะครับ พี่น็อตกับพี่ปาเอ้ยไม่ใช่พี่น็อตมีแฟนแล้วกี่คนแม่คำถามนี้นะครับก็บอกเลยไม่ต่ำกว่าประมาณ
โอ้
ห้าสิบหกสิบ คนนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยครับเพราะหมอนี้อย่าจะถามมากเดี๋ยวต้องตบ จริงๆนะทุกคนผมมีแฟนมาเยอะมากกว่าจะเจออีกคนเนี่ย
เออกลับไปเลยบาย
พี่พี่ พี่สองคนอยากมีลูก หรือยังคะตอนนี้อยากมีกี่คนอยากมีแล้วครับผม
ยังไม่อยากมีค่ะ
หลังแต่งผมจะมีเลยครับน้องผู้ชายแล้วก็อยากมีประมาณสามคนนะครับผม
ยัง ยัง โอ้เกินขยันเกิน
แล้วของแล้วของตัวเองอยากมีลูกหรือยัง
ยังไม่อยากมีตอนนี้นะคะ
อ่ะยังไม่อยากมีนะครับก็ไม่ต้องอยากมีกี่คนนะครับผม
โอเค
หนึ่ง พี่น็อตพี่ปานชื่อจริงชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไร
ฮะ
ชื่อจริงอ่ะชื่อว่าอะไร
ชื่อนางสาวกาญจนาเพชรคงไง
ของผมก็ณัฐวุฒินะครับผม
ไหนตรงไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลย
เนี่ย
อ๋อ
พี่น็อตกับพี่ปานจะมีลูก จะตั้งว่าอะไรก็น้องน้ำหนาวครับผมตอบมีแต่คำถามเดิมๆเนาะก็คือผมจะไล่คำถามไปยี่สิบคำถามนะครับผม ก็คือถ้าคำถามซ้ำผมก็จะตอบนะครับ Q แอนด์ เอ หนึ่งทำไม ทำไมถึงรักกับพี่ปานครับ เพราะว่าปานสวยนะครับแล้วปานก็โดนใจผมมาก
เอ๊
โลกทั้งหัวใจสี่ห้องหัวใจให้ปานคนเดียวนะครับ
ะ กัดฟันปะเนี่ย
ต่อไปนะครับพี่จะออกรถดีแม็กซ์สองพันยี่สิบสีอะไรคะ ให้น้องปานตอบดีก่อนนะครับ
ไม่ตอบค่ะ
สีอะไร
ไม่ตอบ
ตอบกันแค่สีส้มน้ำเงินดำขาว
ขาว
ได้เตรียมไปออกเลยครับ
ไม่ครับ
Q แอนด์ เอ อยากมีลูกตอนอายุเท่าไหร่อยากมีลูกตอนอายุยี่สิบสามครับผม
ใคร
เธอ
ตอนนี้เขายี่สิบสองแล้วนะ
เออก็ปีหน้านะครับ ถ้าพี่ปานมีลูกจะตั้งชื่อว่าอะไรสำหรับน็อตนะน้ำหนาวสำหรับปานนะ
ชื่อน้ำชา
ทำไมต้องน้ำอ่ะ
ทำไมอะงั้นไม่เอาน้ำก็ได้งั้นเป็นชื่อน้องน้อง
น้องอะไร
น้อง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 ที่ไม่เป็นนอนหนูได้ปะงง น้องอะไรดีก็ได้ยังไม่คิดเพราะว่ายังไม่ได้มีนั่นเอง
ทำไมต้องยังไม่มีอะถ้าแต่งงานกันแล้วจะมีลูกตอนไหนแล้วจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรคะ จะมีลูกกันตอนหลังปาเรียนจบแล้วนะครับหรือว่าอาจจะตั้งท้องก่อนจะเรียนจบ
นี่ตั้งเป้าหมาย
แล้วก็จะได้ออกลูกตอนเรียนจบนะครับผม
บ้ายังไม่ออกเขาเรียนจบเทอมหน้าแล้วนะปีหน้าแล้วนะ
อ้าวก็แสดงก็ต้องมีลูกปีหน้าสินะครับผมก็น้องน้ำหนาวเหมือนเดิมนะครับผมนะ เยอะสุดกี่น้ำครับ
อือหือใครเนี่ย
แล้วตอบตรงๆนะเยอะสุดกี่น้ำเต็มที่ก็สองครับแค่นั้นแหละผ่าน
<laughs> ฮัลโหล มั่ว
พี่น้อยกับพี่ปานเจอกันแล้วคบกันได้ไงก็เจอกันในเฟซนะครับเจอกันในเฟซแล้วก็มานัดเจอกันนะครับแล้วก็
ไม่ใช่ ฮัลลึ่งมั่วและ
อยากให้พี่ปานแต่งหน้าให้ดูค่ะ
ฮัลลึ่งว่ะหมั่นไส้ว่ะ
อยากให้พี่ปานแต่งหน้าให้ดู
ไม่ตอบแล้วฮัลลึ่งอ่ะ
อยากให้พี่ปานแต่งหน้าให้ดูเปลี่ยนคำถามก็ผ่านผ่านผ่านไปแล้วอยากให้พี่ปานแต่งหน้าให้ดูพี่ปานจะแต่งหน้าให้ดูไหม
อ๋อ แต่งให้ดูก็ได้ แต่งไปแล้วนี่น็อตไม่เห็นตัดให้เลย
พี่ได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ อ่าเงินเดือนของผมนะครับผม
น็อตไม่ได้หรอกบานได้คนเดียว
ใช่มันเอาของผมไปหมดเลยก็บอกไว้ก่อนนะครับการทำ
<laughs>
YouTube ได้เงินเดือนประมาณหกหลักนะครับสำหรับผมนะครับ แล้วก็พี่น็อตคิดจะมีลูกกี่คนสามคนครับพี่สองคนคำถามนี้เจอเยอะมากพี่น็อตกับพี่ปานใครขอคบครับก็คือผมบอกยอมรับนะครับว่าผมจีบก่อนแล้วก็เข้าไปหา แต่เรื่องขอคบเนี่ยต้องทางฝั่งนี้เลยครับ
อือหือไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
มาทางว่า จะจีบไหมเนี่ยจะจีบก็รีบจีบขอคบเลยมันเป็นอย่างนี้ไอ้ปาน
ไม่ใช่ทุกคนทุกคนดูนะว่าดูดูไงดูก็ปลอมอ่ะ
มันไม่ปลอมทุกคนมันเป็นเรื่องจริง
มันปลอมปลอมปลอมมากอย่ามาหลอกคนดู
ต่อไปนะ เอ่อ อยากรู้ว่าพี่น็อตชอบอะไรในตัวพี่ปานพี่ปานคำถามเดิมถ้ามีลูกเป็นกระเทยจะทำยังไง
ก็ดีนะคะ ไม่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 ได้รังเกียจอ่ะ
เอางี้มีอยู่สองช้อย ตอบแบบ อ่า ตอบแบบคุยกับสังคมกับตอบแบบส่วนตัว
ทำไม อ่ะคุยแบบสังคมใช่ปะ
เออ
ก็ถ้ามีลูกเป็นกระเทยใช่ปะ
อืม
ก็ไม่เห็นแปลกอะ
ทำไม
ทำไมอะลูกอยากเป็นอะไรก็มันก็ความสุขของลูกปะวะเออ
แล้วตอบแบบส่วนตัว
ส่วนตัวใช่ปะยังไง ก็ตอบเหมือนเดิมอะก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่า
อ่ะ สำหรับผมนะครับถ้าคุยกับทุกคนนะครับทุกคนถามว่ามีลูกเป็นกระเทยทำยังไง อ๋อเขาจะเป็นอะไรก็ได้ครับขอให้เขาเนี่ยเป็นคนดีของสังคมนะครับทำตัวดีนะครับ
อือหือ
ส่วนส่วนหลังไมค์นะครับ ใครมันเป็นอย่างนี้
อือเพื่อ ต่อ
ต่อไปนะครับพี่ปานพี่น็อตเจอกันครั้งแรกที่ไหนที่หอน้องปานนะครับปานโทรให้ให้ไปหาที่หอ
ไม่ใช
พี่น็อตกับพี่ปานเคยมีอะไรกันหรือเปล่าเรื่องบนเตียงนะคะอีกอย่างที่รับแอดในเฟซในจีทักมาครับก็คู่รักนะครับมันก็ต้องมีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่บริสุทธิ์นะครับก็
่ ผุดผ่องมากเลยเนี่ย
ยังไม่โดนภาพเฮ้ยผมมาจันนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่เสียพรหมจรรย์เลยนะครับผมไม่เคยเสียพรหมจรรย์
อือหือ
พี่ปานอยากมีลูกหรือเปล่าโอเคถามไปแล้วทำไมพี่ปานอยากให้พี่น็อตเฮ้ยทำไมพี่ปานไม่อยากให้พี่น็อตแต่งรถเออทำไม
มันไร้สาระเอาตรงๆปะแต่งทำไมอะเดิมๆมันก็ดีอยู่แล้วปะวะ
กลับกันมึงจะแต่งหน้าทำไม
เออทำไมอะ
เดิมๆมันก็ดีอยู่แล้วปะวะ
เดิมๆจริงเหรอ
เออกูก็เหมือนกันอยากให้รถดูดีไปไหนคนจะได้ชื่นชม
อืม
ไปไหนมึงแต่งหน้าเพื่ออะไรให้สวยให้คนดูให้คนมอง
มันคนละอย่างปะ
มันเหมือนกัน
อ๋อเปลี่ยนคำถามจะฆ่ามึงให้ตายเลย
ผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกัน พี่น็อตชอบส่วนไหนในร่างกายของพี่ปานคะ ชอบส่วนไหนของพี่ปานนะครับก็ เออ
<laughs>
เออส่วนที่ทำมาห้าหมื่นนะครับ
ทะลึ่ง
อยากจะมีลูกคนพี่น็อตกับพี่ปานรู้จักกันได้ยังไงก็คุยกันผ่านอ่า เฟซบุ๊ก นะครับผมจากนั้นน้องปานก็โทรให้ไปหา ตอบคำถามเดิมๆเลยครับ
อืมไม่ใช่แล้วทุกคนมันรออะ
พี่น็อตกับพี่ปานจะทำ YouTube ไปถึง YouTube ไปถึงเมื่อไหร่ก็คือน็อตกำลังวางแผนทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับคือ
เออให้ทำอะไรดี
เมื่อธุรกิจส่วนตัวสำเร็จแล้วก็อาจจะลงคลิปช้าลงนะครับตอนนี้กำลังวางแผนนะครับก็จะเป็นพวกเอ่อปล่อยเงินกู้หมวกกันน็อกอย่างเงี้ยครับ
แต่กูไปเก็บเอง
เหมือนกูตอบมากี่คำถามแล้วเนี่ย
เยอะแล้ว
อ่ะให้สามคำถามนะครับสามคำถามนี้จะกดแบบนี้เลย อ้าว คำถามที่หนึ่งนะครับ
ทำทำที่โอ้ย
จื๊บ นิ้วตรงไหนตรงนั้นเลยนะนิ้วตรงไหนตรงนั้น นี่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 
เขาเลือกเองคำถามเดิม
โอเคคำถามเดิมเปลี่ยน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 เอานิ้วเอานิ้ววางร่องเอาเอานิ้ววางตามร่องดิ จิ้มเอานิ้วบิดแล้วจิ้ม ไหนพี่ปานจะแต่งงานวันที่เท่าไหร่นะแต่งงานวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดนะครับสองพัน สิบเก้านะครับ มันเป็นคำถามที่ง่ายมากต่อไปคำถามต่อไปครับ
เขาเอง
อ่ะหยุดดิ
ติ๊ชเขาคนนี้
ไหน
เนี่ย
พี่น้อยกับพี่ปานเคยมีแฟนแล้วกี่คน บอกชื่อด้วย
ไม่ต้องบอกหรอก
เชอรี่น้องวายไม่ต้องมากมายไม่ต้องพูดกัน
ดูตาด้วย
น้องฟ้าน้องแนนคนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องครีมคนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาคำถามต่อไปคำถามสุดท้ายแล้วทุกคนไม่ติดตลกแล้วก็คือคลิปนี้คงจะยาวแล้วแหละเดี๋ยวจะตอบคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ พี่น็อตจีบพี่ปานยังไงคำถามเดิม
เออเดี๋ยวขอเลือกเองมามามาเดี๋ยวเลือกเองก็ได้ เอาใครดีอะใครจะเป็นผู้โชคดีนะ
อย่ามองดิ
นี่เอานี่
ไหน
ปิ๊บ
อย่านั่น
เราเล่น
หายหมดเลย
<laughs> คำถามนี่ยาวมากๆเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้
หายหมด หายหมดเลย เธอกดหัวใจไว้ไม่ใช่หรอ ค่าแต่งงานกี่บาทแต่งที่ไหน <coughs> ค่าสินสอดนะครับไปดูกันวันแต่งงานนะครับส่วนแต่งที่ไหนคือแต่งบ้าน
ใช่
เจ้าหญิงเอ้ย
บ้านปาน
บ้านเจ้าสาวไม่ใช่เจ้าหญิง
ใช่เจ้าหญิงสวยๆแบบนี้
นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะยาวโหเกินไปแล้วนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับ
กดกระดิ่งด้วย
และอีกอย่างนึงนะครับผม ก็ถ้าใครอยากถาม Q and A อี พี ต่อไปนะครับทุกคนนะครับก็ ถามคำถามกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแล้วผมเนี่ยจะทำการสุ่มคอมเมนต์จากเว็บสุ่มความคิดเห็นนะครับก็คือสุ่มคอมเมนต์นั่นเองก็คือจะสุ่มนะครับยี่สิบคำถามเหมือนเดิมนะครับต่อ อี พี ต่อไปนะครับก็คือขอให้ทุกคนเนี่ยเม้นคำถามมาได้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับในคอมก็รอดู อี พี ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อุ้ย